เป็นอย่างลูกของคนที่หาเศร้ากินคําจึงมีความเห็นอกเห็นใจพ่อแม่กว่าลูกคนมีเงินซึ่งครูตุ๊กตาเนี่ยไปเห็นคลิปหนึ่งของคนหนึ่งที่เราใส่ทนยายในเรื่องนี้เฮ้ยครูมรู้สึกว่าเฮ้ยครูอยากเอามันเล่าต่อเพราะมันดีเหลือเกินทามาเป็นแบบนั้นแทบบ่ออันนี้ด้วยประสบการณ์นะบ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นแต่ว่าประสบการณ์ตัวเองเลยก็คือ มันอยู่ที่การเลี้ยงดูของครอบครัวนั่นๆสิ่งที่กูอยากจะแร์ในมุมมองของกูนะคือลูกคนที่หาเศร้ากินคนํานี้มีความเห็นอกเห็นใจกับพอแม่หลายกว่านย้อนว่ามันเป็นแบบนี้คือยังครูเนี่ยครูแบบพ่อแม่ของครูถูกเนาะเขานี่นะเขาเห็นพอเห็นแม่เฮาแบบถูก หากระดอนคอนกระเดี่ยวเห็นพลเห็ดน,น้ำบากคือครูเห็นภาพพวกนั้นอนะติดตาเลยเห็นแม่หาบเครื่องไปคลายแล้วก็แบบเห็นความมือยของเราแล้วก็เห็นพ,อเ,อ,อ,เเนพอเขาเห็ดไ้คูจื้อได้ติดตาเลยภาพอของมือนั้นคือพอเขาไอ่ไอ่แล้วเลือดออกแล้วมือเราเนี่ยนะต่างจริงนะแล้วเลือดมันอยูน่นี่เขาเห็นภาพนั้นติดตาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยค่อยอยากที่จะแบบค่อยต้องมีเงินอนะ คอยต้องมีเงินความฝันของคอยคอยอยากที่จะเติบโตคอยอยากมีเงินและความฝันของเด็กมือน,นั้นคือคอยอยากเป็นสาวมิสทีนเขาเข้าใจว่าการเป็นสาวมิสทีนนี่คือคนรวยอันนี้คือความฝันของเด็กมือน,นั้นนะแต่ว่ามันนี่กัดตลกตัวเองคือกันนั่นคือความเข้าใจผาพของเขา,าเอ่ะคอยอยากเป็นคนรวยคอยอยากเป็นสาวมิสทีนสาวมิสทีนต้องรวยมือน,นั้นแถวขิดเนาะฉะนั้นแล้วมันเหตุให้เด็กคนนั้น รอหลอมให้ตุกตาเป็นคนทีบุกเบิืนสู่ซนเอาจริงเอาจังกับชีวิตแล้วมันเห็นให้ตุกตาประสบผลสําเร็จได้แท้ๆในภาพที่พอมแม่ของตุกตาถูก อ่าที่นี่ตัดภาพมาที่รุ่นลูกของตัวเองวันนี้นะรุ่นลูกของเขาลูกของตุกตานี้ในอยู่ในสเตจที่ตุกตามีเงินแล้วตุกตาที่แบบสร้างเนื้อสั่งตัวได้แล้วมีเฮือนมีรถบัได้มีความเดือดห่อนบมุมีหนีบุมีสินมีเงินแล้วเราอยากซื้อยอย่างเขาก็สามารถซื้อให้ได้แต่ที่นี่ความเห็นอกเห็นใจแบบที่เขาเห็นพอแม่มันจะบม่มีมันจะ หายไปเลยในภาพของลูกของเขาเพราะว่าลูกจะเห็นว่าพอแม่เขาเฮ็ดเวียกสบายแม่อยู่ในห่องแอบแม่เป็นเจ้าของบริษัทลูกจะเข้าใจแบบนั้นแต่ความจริงแล้วนะนะทำเป็นไผ่ที่เป็นน้องๆที่แบบว่าเห็นพ่อแม่สบายอยู่ในนี่ถ้าเจ้าได้เบิงหรือว่าเจ้าแสให้ลูกจะเบิงก็ได้ความจริงแล้วทุกๆอาชีพจะมีความกดดันอยู่ในหัน บอกว่าพ่อแม่เขาจะเห็ดเบี้ยกเป็นห้องแอร์หรือว่าเห็ดไ้เห็ดสวนถูกอาซิพจะมีความลำบากอยู่ในหันแค่มันภาพหลักมันต่างกันสื่ออย่างเช่นเห็ดไ้เห็ดสวนตากแดดพลังโูฟ้าหนาสุดินเขาเห็นเลยว่านั่นคือความทุกข์แบบนั้นเขาเห็นชัดเจนแต่ตากแอ์ตากแอ์ข้างในใจของพ่อแม่อาจจะมีความเครียดความกดดันอย่างเช่นฝ่ายเห็ดเบี้กบริษัทอาจจะพัวหน้ากดดันต้องเห็ดยอดให้ได้ต้องแบบมีความเครียดอยู่ในภาพที่เห็นที่ลูกเบ่งเขามามันต่างกันมันเห็ดไ้ลูกเขาเห็นความทุก ที่เป็นฮูปธรรมกับความถูกทีอยู่ข้างในใจของพ่อแม่ที่มันต่างกันมันก็นเลยเหตุให้เด็กที่เกิดมาในครอบครัวสบายเลยเหตุให้ค่ะเจ้า่ามีความเห็นอกเห็นใจในสถานการณ์ของพ่อแม่คือคนทีลำบาก นี่คือความแตกต่างเนาะอันนี้คือมุมมองของครูเดอ้อถ้าไผ่ที่ฟังแล้วแล้วคิดน่าหดลองคอมเมนต์เมืองแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของครูบบได้มาจากงานวิจัยบบได้มาจากวิทยาศาสตร์อีกอย่างดอกเป็นความคิดเห็นที่ประสบการณ์ของครูโดยตรงฉะนั้นแล้วมันใคยที่คิดแบบไหนลองพิมพ์คอมเมนต์เมืองแล้วกันเนาะครูก็อยากรู้กันว่าแต่ละครอบครัวเป็นแบบไหนกันแดนลองพิมพ์มาแล้วกันเนาะมาแชร์ความคิดเห็นกันเนาะสำหรับคลิปนี้ครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี